สวัสดีครับไบร์ทครับ
วินครับ
วันนี้นะครับ5โมงเย็นมาเจอกับพวกเราได้ใน 11 11 Secret Mission ภารกิจฟินหลายต่อรอช็อป 11 11 EP 2 ทาง LazLive กันนะครับ
ครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนเลยนะครับ แล้วระหว่างดูไลฟ์นะครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับ Lazada1111MissionEP2 นะครับ เอาให้ขึ้นเทรนด์ไปเลยนะครับ
ครับผมที่สำคัญนะครับ วันนี้พวกเรามีของขวัญพร้อมลายเซ็นบูธเรามาแจกกันด้วยอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ
ทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ ชีวิตกำลังแย่จนถึงขีดสุด เพราะไม่มีเงินชดใช้หนี้ที่ตัวเองก่อเอาไว้
โทษครับ เงินรางวัลที่ได้คือเท่าไหร่ล่ะครับ
เพื่อความยุติธรรม เราจึงไม่สามารถเผยข้อมูลได้ ถ้าหากท่านใดที่ไม่อยากจะเข้าร่วม สามารถแจ้งให้เราทราบได้เลยครับ
ผู้เล่นท่านใดที่เข้าเส้นชัย โดยไม่ถูกจับภายใน 5 นาทีได้ จะผ่านรอบนี้ไปค่ะ
เหมือนที่เราเล่นกันตอนเด็กๆสินะ
ทั้งหมด มันก็เป็นแค่เกม ถ้าหากทุกท่านทำตามกฎก็จะสามารถเดินออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยครับ ไม่อนุญาตให้ผู้เล่นเลิกแข่งได้ ผู้เล่นที่ปฏิเสธไม่ร่วมแข่งขันจะต้องถูกกำจัด
มีคนเพิ่งตายนะ นี่ได้ยินหรือเปล่า แบบนี้มันไม่ถูกแล้วนะ
会場で皆さんに会えるの
僕たちも楽しみにしています。